สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้อยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศกลางทุ่งนาพี่น้อง เลาะน้ำนาครับปิดกันเท ช่วงนี้ฝนตกดีพี่น้อง ฝนตกดี หาเลาะน้ำนาครับ แบกจอบ พอฝนตกมากก็มีน้ำมีในน้ำกันแท่นาครับ ก็เลยต้องเลาะน้ำจักน้อย ใส่ปุ๋ยหมู่บ้านนี่ครับต้องเลาะน้ำกันแท่นา เพราะว่าน้ำจะขาดลงไปหน้าผู้อื่น ก็ซ้ำบ่ใส่ปานใดปุ๋ยเนาะ หน้าบ่ใครมีน้ำครับหน้าเขินๆในจักน้อยเฮาฝนตกเฮาก็ต้องกักน้ำไว้อย่างดีพี่น้องกักน้ำไว้ เพิ่งทางหลังนะครับเนาะ นั่นพี่น้องใส่ปุ๋ยหว่านนะครับ เขาก็จะอยู่ประมาณนี้พี่น้องจุดนี้หน้าผู้เฒ่าเพิ่นบ่ทันใส่ปุ๋ยครับ บรรยากาศน้ำทงน้ำทาพี่น้องบรรยากาศ ฟ้าครึ้ม ฝนรินปล่อยๆพี่น้องฟ้าครึ้มฝนรินปล่อยๆ บรรยากาศ ชุ่มชื่นชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมันเถอะไป มาทางหน้าก็ดีอยู่ ขาดน้ำ แต่ว่าไปทางไฮ พอปานไหนเด้อพี่น้องถ้าไปทางไฮ เพราะว่า มันสับปะหลังเราจะหัวเน่าหัวจะเน่าครับไปทางไฮไปโลกเบิ่งว่านเน่าแน่เด้อพี่น้อง บ่เป็นตาปานไหนแล้วถ้าฝนตกฤดู ทำการกู้ถอนอยู่ครับยามมื้อเช้าก็ได้มาเลาะหน้าก่อน ก่อนจะไปถอนมันสำปะหลังพี่น้อง เพราะว่า ใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี่ครับใส่ปุ๋ยเมื่อวานเขาใส่ปุ๋ยแล้วเขาก็ ต้องเลาะน้ำเนาะครับเนาะ เลาะน้ำเลาะใน เป็นธรรมชาติ บรรยากาศน้ำทงน้ำท่าพี่น้อง พระเจ้าก็มาเลาะเลยครับพูดนั่งผุนเพิ่นก็มาเลาะ อ่ะยับกล้องเขาจังไรกันพี่น้องปวดแขน ยืดไก่โพด นั่งผุนเพิ่นก็มาเลาะน้ำครับ นี่ครับ คลิปแบบบ้านๆพี่น้องคลิปแบบบ้านๆจะสายไปสายมาหน่อย มือใหม่นะครับเนาะ บรรยากาศบรรยากาศพี่น้องคันแทรกๆบรรยากาศคันแทรกๆพี่น้องแทรกๆมาพอคันแทนะ เพิ่นหัวเฮาก็ปิดให้น้ำ นะครับเพียเพิ่นเห็นใจเฮายามน่ะให้น้ำเฮา ให้เนาะพี่น้อง เฮาก็ปิดกันครับ ตรงนี้ปิดก่อนน้ำเพิ่นลดเฮาก็ปิดไว้พี่น้อง เพราะว่าหัวจุดที่ผมปิดเมื่อกี้นี่ผมปิดไว้ครับ ปิดกันแท้กันนะพี่น้อง ปิดครับคนปิด อุ้ยคือว่าลงนะพี่น้อง ติดเหนียวแท้ มือเดียวนะครับเนาะ จับจอบมือเดียวพี่น้อง ปิดทางน้อยๆหรอครับ คนนี้ก็อยู่เลยพี่น้อง อยู่เลยครับท่าน ปิดไว้ บรรยากาศ อึ๊บเอ้ย เลาะน้ำครับ มาแล้วครับส่วนผุนฟังผุนมาแล้ว นี่หน้าให้เดียวเลยพี่น้อง ว่าให้เดียวก็แม่นเนาะให้เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นให้เฮ็ดได้ข้าวเจ้าครับให้ข้าวเจ้า ให้นี่ข้าวเหนียว ยามมื้อเช้า ช่วงเช้าไปหาเที่ยงผมชอบจะกินข้าวเจ้าครับพวกข้าวเหนียวพี่น้องโอ้โทษโทษ ข้าวเหนียวช่วงแลงจะกินข้าวเจ้าส่วนมากครับ แลงจะกินข้าวเจ้า คือต้องเฮ็ดสองอย่าง บางคนมันก็สงสัยหรอกครับ ที่เฮ็ดหลายแนวเถอะวะ อู้ให้น้อยๆพุ่นก็ เป็นข้าวหน้าปังพี่น้องข้าวหน้าปังเพิ่นถาม ก็ว่าคือมาเฮ็ดหน้านี้ข้าวหน้าปังนั่นบ่บ่หลายพี่น้องจักสองงานนี่ละ เฮ็ดเอาพันธุ์ครับไปแต่เฮ็ด เป็นพันธุ์หน้าแล้งครับไปแต่ปลูกหน้าแล้งหลังเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะ เฮาจังบ่ได้ซื้อพันธุ์ ถ้าซื้อหลายสอบครับสิบกว่าสอบเฮาก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง เฮาซื้อมา ถังหนึ่งหรือเฮาหาพันธุ์ใหม่ๆมาถังหนึ่งเฮามาหว่านจั่งซี้ก็ได้สิบกว่าสอบ สิบกว่าสอบมันก็พอดีครับหน้าเฮานะพี่น้อง สรุปแล้วมีหน้าสามไร่เนาะ เพียก็สิไล่ผิดไล่ถูกเนี่ย <laughs> ไอ้สิบกว่าสอบก็พอดีครับกับเฮ็ดหน้าปังเฮาก็บ่ต้องไปซื้อพันธุ์เขาเจ้า สิประหยัดไปเพราะว่าสอบละสองสามร้อยสิ สิบกว่าสอบก็สามพันกว่าพุ่นเด้พี่น้องแม่นบ่ เฮาซื้อมาถังหนึ่งก็บ่กี่บาทร้อยกว่าบาทสองร้อยจังซี้ มาหว่านเอาลงทุน ประหยัดกว่ากันหลายเท่าตัวครับ แน่นอนพี่น้อง เอาเราก็ต้องอยู่แบบนี้เพราะว่าข้าวก็บ่เป็นราคาช่วงนี้ ข้าวไม่เป็นราคานาปีนาปัง ส่วนมาก การเกษตร จะไม่ค่อยเป็นราคาครับช่วงนี้ในปีนี้เนาะ พืชเกษตรจะบ่ค่อยเป็นราคา เราก็ต้องหาต้นทุนที่ประหยัดจักหน่อยพี่น้องหาต้นทุนที่ประหยัดจักหน่อย ประหยัดไป แท้หกจักหน่อยเด้อพี่น้อง จะได้มาตัดด้วยครับตัดไปรอบนึงเลยครับนี่ ขึ้นไว้ครับหน้าผลเงินแท้ขึ้นไว้นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ลงคลิปก่อนนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับ